นี่คิดถึงแม่เหรอลูกอะไรติดหนวด ซิดนีย์คิดถึงแม่ แม่เพิ่งเลิกงานมาไงลูก อืม โอ้ยอ้อนแม่เชียว ซิดนีย์คิดถึงแม่เหรอลูก คิดฮอดแม่หลายบ่ลูกล่ะ โอ้ยเล่นกับหนูเนี่ยเหรอ โอ้ยคิดถึงแม่จังเลยแม่หนูเล่นกับหนูทั้งวันเลยเมื่อไหร่แม่จะมา ใช่ไหม แม่มาแล้วไงคะ แม่มาแล้วนี่ไง อ่าซิดนีย์คิดถึงแม่เหรอลูกอุ้ยถูไถ ถูไถ อืม อืมจ๊ะเอ โอ้ย โอ้ย อ้อนเสือเหลือเกินนั่นพี่น้องเอ้ยซิดนีย์อ้อนหมาม่าเหลือเกิน ซิดนีย์เล่นกับการ์ตูนทั้งวันเลย ไปมุดตรงไหนมานี่ขนเต็มหัว ไปมุดตรงไหนมาลูก ฝนตกแล้วไปอาบน้ำฝนกันไหมคะ ฮะ ฝนตกแล้วซิดนีย์ ไปอาบน้ำฝนกับมาม่าไหม ฮะ ฝนตกแล้ว ไหนมาม่าดูสิโอ้ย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 กิ้งคุมลุมคุมลุมกิ้งคุมลุมคุมลุม อืมคิดถึงแม่คิดถึงแม่หลาย คิดถึงแม่หลาย คิดถึงแม่หลายเอามาหวีผมสิหวีผมก่อนโอ้ยซิดนีย์ชอบหวีผม หวีผมสิซิดนีย์ หวีผมสิคะ หวีผมสวยๆนะลูกนะ อืมซิดนีย์คิดถึงแม่เหรอลูก อืม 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 โอ้ยเบียดกระถางผักแม่เบียดกระถางดอกไม้แม่มันสิล่มละ ฝนตกไปอาบน้ำบ่วะ อาบน้ำฝนไหมลูกโอ้ยออกมาจากหมองนั่นเนี่ย จะได้หวีให้อ่ะ ฝนตกแล้วซิดนีย์ โอ้ย โอ้ย โอ้ยคนสวย คนสวยของแม่นี่ คนสวยของมาม่า นอนให้แม่หวีผมให้เลยเหรอลูก อืม มาหวีฝั่งนี้ที่ มาหวีฝั่งนี้ที่ คนสวยหวีผม ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นลูก ยกขาขึ้นนะมาม่าหวีตรงนี้ให้ หวีผมนะ อืม อืม อืมชอบ ชอบ <laughs> ชอบมากหลายแม่นบ่ลูก อ่ะพลิกทางนู้นมาอ่ะพลิกทางนี้มา เออพลิกทางนี้ ไหนไหนยกขาขึ้นดิลูก ทางนี้พลิกทางนู้น อันนี้หวีของซิดนีย์นะคะ โอ้ พูดนะ พูดนะ มาม่าหวีผมให้เนาะลูกเนาะ อุ้ยหวีตูดหวีทอง <laughs> หวีตูดหวีทอง หวีผม หวีตูดหวีทอง โอ้ยคนเก่ง คนเก่งของมาม่า บ้านคนเดียวทั้งวันเลยนะคะ พูดนะพูดนะ พูดนะ เอากระถางต้นไม้แม่น่ะนะ หนูเอ้ยลูก เออ ดีใจแม่กลับบ้านแม่นบ่ลูก โอ้ยกระดิกหางกระแกว่งหางนะมาม่าก็หวีผมให้ซิดนีย์ อ่าหวีผมให้ซิดนีย์ค่ะ โอ้ยหวีท้องด้วยอ่ะหวีหวีตรงนี้ลูกหวีตรงนี้ หวีหูดิ หวีหูหวีหัวนั่นน่ะโอ้ยผมสวยเลยลูก ผมดำเป็นเงางามเลย <laughs> ผมดำเป็นเงางามเลย คนเก่งอยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวแม่เลิกงานมาก็อ้อนเอาก็จักสิดืบเขาไปหยังฮะนี่บะเนี่ย จากแมวกลายเป็นงูละติลูก <laughs> จากแมวกลายเป็นงูเหลือมแล้วเหรอลูก เอาบิดเข้าไปบิดเข้าไปออกมา ออกมาจะไปกัดต้นไม้แม่ที่ละลูกออกมา มาตรงนี้ลูกมา มาเดี๋ยวมาม่าให้กินนมอืมมาหวีอีก หวีอีก หวีอีกนะคะโอ้ยคนเก่ง คนเก่ง <laughs> ท่าเอียงของเพิ่นเนี่ย ท่าเอียงของเพิ่นเนี่ยสู ฮะ ท่ายากติ นะลูก อืมท่ายากเหรอลูก โอ้ยให้แม่หวีผมให้ หวีผมสวยเชียว อืม หวีผมสวยเชียวนะ อืม ชอบหวีผมเด้อซิดนีย์นะพี่น้อง ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นสิ ยกขาขึ้นสิลูก อือหือ คันตัวเมียใด อายสิเฝ้าไปหา คนเก่งของแม่อยู่บ้านผู้เดียวเด้เพิ่นน่ะ เลิกงานสาวตุ้มก็บ่แวะใส่เลยเด้ เว้ากลับมาบ้านเนาะย่านแมวถ่า <laughs> แต่เก่าตั้งแต่บ่ทันมีแมวนี่ก็สิเลาะหา เลาะแซะๆหาดื่มบ่หันบ่นี่ซะก่อนจังเข้าบ้านเด้เพิ่นน่ะ บ้านนี้มีแมวนี่โอ้ยฟ้าวเมื่อบ้าน ขึ้นฮอดแมวเนาะ บ่ให้ขึ้นฮอดได้จังไดพี่น้องเบิ่งแหน่ เป็นตาแพงก็ดอก สิไปสิได้ได้บัดนี้ เป็นคนติดแมวซะแล้วบัดนี้ อ๋อ พอแล้วเหรอลูก